โรงแรม Madina Hotel ท่าประดู่เมืองระยอง โรงแรมในตัวเมืองระยองที่มีบรรยากาศน่าสนใจ ราคาไม่แพง น่านอน น่ามาพัก ได้ห้องแล้วก็ขึ้นลิฟต์ แปลกใจทำไมมีแต่ชั้น 1 3 5 ชั้นตรงกลางหายไปไหน ลิฟต์ที่เนี่ยเปิดระหว่างชั้น แล้วใช้วิธีเดินขึ้นหรือเดินลงบันไดแทน ก็น่าจะประหยัดพลังงานดีเนอะ เดินต่อไปหาห้องให้เจอ ห้องไม่เล็กไม่ใหญ่เกินไป ไม่อึดอัดด้วยหน้าต่างประตูขนาดใหญ่ เตียงนอนก็สะอาด นุ่ม น่ากระโดดตัวลอย ลงไปนอนกลิ้งเกลือก มีชุดกาแฟทีวีตู้เย็นครบตามมาตรฐาน เดินเข้าห้องน้ำก็สว่างไสวไม่มืดมิด แยกส่วนเปียกส่วนแห้ง และเครื่องทำน้ำอุ่น ห้องน้ำก็โอเค สะอาดใช้กันแบบสบายๆ มีมุมนั่งเล่นน่ะ น่าสนใจคุ้มราคามากเลยล่ะ มองออกไปนะ ดูวิวมุมสูง บรรยากาศแจ่มแมว วิวดีมากมายอ่ะ อากาศสดชื่น ไม่มีตึกอื่นๆมาบดบัง โรงแรมอยู่ติดคลอง ทำให้ได้บรรยากาศกว้างๆ วิวดีๆ เหมือนอยู่โรงแรมนอกเมือง ทั้งๆที่อยู่ในเมือง อ้าวตกลงอยู่ที่ไหนกันแน่ แบบนั่งชมวิวจิบกาแฟเครื่องดื่มในห้องได้ทั้งวันน่ะ แต่แน่ใจเหรอ จะอยู่แต่ในห้อง ลองลงไปข้างล่างดีกว่าไหมอะ ข้างล่างเนี่ยเขาจัดเป็นสวนนะ เอาไว้เดินเล่นวิ่งเล่นนอนเล่นก็ได้ ตามแต่ใจปรารถนา ปรารถนาดิ สวนโปร่งๆคล้ายๆสวนสาธารณะ แต่อยู่ในโรงแรมก็ดีเนอะ มีที่นั่งเอาไว้สั่งอาหารโรงแรมมานั่งกินกับธรรมชาติได้นะ พาให้เจริญอาหาร ไม่ร้อน แดดไม่ส่องมาก บรรยากาศร่มรื่น เหมือนอยู่บ้านเกิด สนามกว้างๆ น่าจะพาพวกเด็กๆมาวิ่งเล่นเป็นที่สนุกสนาน มีรูปแบบแคมปิ้งให้ด้วย ถ้าชอบนะ ก็เข้าไปนั่งเป็นส่วนหนึ่งของบรรยากาศได้อะ อยู่กันยาวๆได้เลย ไม่อยากออกไปไหน นั่งเล่นได้ทั้งวันทั้งคืน เข้านอนก่อนดีกว่า รอเช้าไปกินอาหารเช้ากัน อาหารเช้าก็จะแนวๆบุฟเฟ่ต์มีแทบจะทุกสิ่งให้เลือกสรร ผักสดผลไม้เครื่องดื่มอาหารจานหนักหลักๆแล้วก็มีซีเรียลเกี่ยวกับน้ำเต้าหู้ ให้มาลองดูอยากให้รู้ว่าอร่อย ตบท้ายขนมปังดื่มให้ปังด้วยกาแฟ ที่เนี่ยเขามีคาเฟ่ด้วยอ่ะ ช่วงระหว่างวันน่าจะแวะเข้ามาสั่งกาแฟกินสักแก้ว น่าจะดีมากมวยอ่ะ บรรยากาศดีๆ น่านั่งน่าเอนชวนเพื่อนชวน friend เข้ามาดื่มกาแฟ ออกไปเดินริมคลองกันมั่ง จะถ่ายรูปถ่ายภาพที่ไม่บาปก็ทำไป อยู่กันตรงนี้ไงบรรยากาศริมคลอง madina ระยองเข้ามาลองมองดู